นุ่นดารัณเศร้าไม่คิดว่าสิ่งที่พูดกับแตงโมวันนั้นจะได้ทำในวันนี้ ยังคงอยู่ในความโศกเศร้าและความไว้อาลัยจากการจากไปของนางเอกสาวคนเก่งแตงโมนิดาที่เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนๆล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่นุ่นดารัณทิตกวินที่เคยได้มีการร่วมงานและสนิทสนมกับแตงโมได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมร่วมกับทีมงานนักแสดงจากละครสายรักสายสวาทซึ่งนุ่นดารัณก็ได้มีโอกาสทำช่อดอกไม้ให้แตงโมด้วยซึ่งดอกไม้ช่อนี้นุ่นมั่นใจว่าแตงโมเองน่าจะชอบอย่างแน่นอนโดยนุ่นดารัณได้มีการโพสต์ภาพของตัวเองกับช่อดอกไม้สีขาวช่อใหญ่สวยงามลงในอินสตาแกรมพร้อมกับมีการระบุว่าเมื่อวานได้ทำช่อดอกไม้ที่มั่นใจว่าจะถูกใจน้องโมแม้ไม่เคยคิดว่าประโยคที่เคยหยอกเล่นกันวันนั้นจะเป็นจริงในวันนี้โดยประโยคในวันนั้นแตงโมพูดว่าถึงวันของหนูแม่ทำดอกไม้ให้หนูสวยๆนะรู้แล้วใช่ไหมว่าหนูชอบแบบไหนสีอะไรโดยนุ่นดารัณยังได้มีการระบุข้อความว่าบนสวรรค์คงมีดอกไม้ที่สวยกว่านี้อย่างมากสำหรับนางฟ้าแตงโมขอให้โมมีแต่ความสวยงามและสุขสบายไปชั่วนิรันดร์แม่รักโม #แตงโมภัทรธิดาท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนๆที่เข้ามาแสดงความอาลัยจากการจากไปของแตงโมอย่างล้นหลาม